ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มีธนบัตร 50 สตางค์นะครับ ผลิตในรัชกาลที่ 8 วันนี้เพิ่งเหมามานะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ ธนบัตรใบนี้ก็ต้องประมาณ 70-80 ปีได้ครับผม นี่นะครับ รูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ผลิตในรัชกาลที่ 8 นะครับ 50 สตางค์นะครับผม แบบนี้นะครับ สวยๆ ไม่ผ่านใช้นะครับผม ผมรับซื้อใบละ 500-600 นะครับ แต่อันนี้เป็นลายเซ็นเผานะครับ สภาพสวยนะครับผม รับซื้อใบ 500-600 ขึ้น แต่ถ้าไม่สวยก็คือจะไม่แพงมาก แต่ธนบัตรมีหลายแบบนะครับผม เผื่อใครเจอที่บ้านแบบไหนก็ลองส่งมาให้ผมดูได้ครับ ส่งมาทางเฟซนะครับผม ยุรนันท์ ธนบัตรไทย นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นธนบัตรของแท้นะครับผม เก่า วันนี้เพิ่งเหมามา นี่ครับผม ใครมีก็เอาส่งมาขายได้ครับผม ก็หายากเหมือนกันนะครับ สวยครับผม ลองดูครับ ลองดูหาดูที่บ้านเผื่อมีนะครับ